เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลล์พรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA MT-15 นะครับ ลูกค้านะ คันนี้เดิมๆเลยนะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะครับผม ชุดสีนะ เป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะ เครื่องยนต์เดิมจากโรงงานนะ คันนี้ได้มาเป็นท่อแต่งนะ ของ Akrapovic นะครับผมสวยๆเท่ๆเลย คันนี้นะมาพร้อมกับโช้คหน้า upside down สีทองนะ ตัดกับสีรถสุดๆไปเลย ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้านะรถสวยๆ สภาพดีๆ เลยนะฮะใครที่กำลังหารถสไตล์ naked bike ขับขี่นะผมแนะนำเลยนะครับผมนะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้าทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะโซ่สเตอร์สะอาดมากๆเลยคันนี้ได้กันดีดมาให้แล้วนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับลูกค้าอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 14,000 โลนะครับผมนะเรามาฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อย เสียงทุ้มๆนุ่มๆเลยนะฮะ ประมาณนี้เลย เสียงลั่นเอาเรื่องอยู่นะฮะหากใครสนใจนะฮะเจ้าคันนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะครับผมนะ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ